มานี่มานี่มานี่เบิ่งข่อยสิพาไปเบิ่งหมู่ข่อยผู้หล่อหล่อผู้ขาวขาวมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
มึงสิยืมเงินกูบ่ ยืมไปแล้วคืนมึงเด้อบ่ซั้นทวงมีเจ็บตัว
อ้ายอ้ายเอาบักม่วงกับข่อยแหน่อยู่พูนพู้นน่ะเร็วข่อยอยากกิน
หยัง
เงินมายืมแหน่
ยืมไปไสเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เงินไปไสหมด
ไปอาบน้ำ
โอ้ผู้สาวก็มีกูว่ายืมผู้สาว
ผู้สาวใดผู้ใดเดี๋ยวนี้เอาผู้ใด
เมียมึงนอนอยู่ห้องดิ
บ่มีเมีย
โอ้ยหาว่าอะไร
น้องสาวมัน
เฮ้ยพี่
สิไปอาบน้ำเอามาแหน่
อาบน้ำอาบน้ำอยู่ไส
ขอนแก่น
ยืมมาส่วนเดี๋ยวเอามาป้าเฮาซั่น
ไปพร้อมกันซะ
ไปไป
พี่จอบห้องอันหอว่างบ่นี่
บ่ว่างบ่ว่างน้ำอีน้ำมันจองแล้ว
โอ้
น้ำผู้โตนอ้วนๆใหญ่ๆนั่นน่ะ
อัน
สันใหญ่ๆของเฮาอะน่ะ
คนสองอ่ะ
แม่น
โอ้ย จะมันมันจะไปก่อนหน้าก่อนตาเขาเนาะ
จักหยังดอก
อุตส่าห์ว่าหาหออยู่เด้นี่
เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจองให้
เออเออถามมันว่าง
ครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการซื้อกล้องมาทำไมนะครับพบกับนักถ่ายภาพระดับตำบลนะครับ จะมาถ่ายภาพให้เราได้ชมกันครับ
ไงบ้างครับสวยไหมครับ
อืมสวยมากๆครับท่านผู้ชม